กำไรวันที่ เก้า นะครับทุกคน หมื่นเก้าพัน บาทเลยนี่เลยนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมา สาม วันก็มีกำไรอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้วนะครับกำไรจากการเป็นนายหน้าแบบสต็อกศูนย์ชิ้นนะครับและนะครับทุกคนดูตอนนี้ตอนเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนเที่ยงคืนทุกคนกำไรเด้งมาแล้วเท่าไหร่รู้ไหมครับกำไรเด้งละ สามพันหกร้อย ลูกค้าช้อปปิ้งทั้งวันทั้งคืนเลยยอดเด้งมาแบบนี้เพราะว่าออนไลน์มันออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับไปถอนเงินกันเลยไปที่คำว่า cash นะครับผมนี่เลยยอดเด้งมารัวๆทั้งวันแบบนี้เลยนะครับ สามพันหกร้อยยี่สิบ สองพันสามร้อย นะครับเราไปถอนเงินกันเลยวันนี้นะครับแต้มจะถอนทั้งหมด หมื่นหนึ่งพัน บาท นี่นะครับกดไปเลยถอน list point ถอน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับหักภาษี สามเปอร์เซ็นต์ ยอดที่เข้ามานะครับคือ หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่แอปธนาคารของแต้มกันเลย นี่ครับผมเข้ามาเรียบร้อยครับ หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเข้ามาทันทีแบบเรียลไทม์ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาทีเท่านั้นเองฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นพนักงานประจำว่างงานนะครับตกงานอยู่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยากเพิ่มรายได้นะครับตอนนี้ทางแอปเขารับนายหน้าออนไลน์อยู่นะครับเพื่อนๆและเจ้าของแอปนะครับ train ฟรีด้วยพิมพ์พร้อมเรียนรู้ไปได้เลยครับผม